สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการปลูกต้นหูช้างด่างเหลืองที่เราได้ทำการยกยอดเอาไว้นะครับ นี่ อายุน้องได้สี่สัปดาห์แล้วนะครับยี่สิบเอ็ดวันนะ เอ้ยขอโทษครับยี่สิบแปดวัน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปปลูกน้องกันเลยนะนี่ ส่วนวิธีการยกยอดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ใต้คลิปนะครับ ผมใช้เป็นกระถางไซส์แปดนิ้วเลยนะครับ ใช้เป็นมะพร้าวสับเพอร์ไลท์ ใบก้ามปูและก็มีถ่านนะครับ อ๋อ อย่าลืมโรยสตาร์เกิลจีด้วยนะครับพอถึงเวลาน้องเขาจะได้หาอาหารได้เลยนะ และที่ขาดไม่ได้นะครับสตาร์เกิลจีนะครับหรือใครจะใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ โรยป้องกันแมลงไว้ก่อนนะ แล้วเราก็วางต้นเขาลงไปเลย บริเวณที่เป็นตาพวกนี้ครับ ในอนาคตเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นหน่อต้นลูกขึ้นมานะครับ ช่วงปีใหม่นี้พี่ๆน้องๆได้หยุดงานกันบ้างไหมครับ ได้มีแผนมีโปรแกรมไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าใครมาเที่ยวเกาะช้างต้องการรถโดยสารต้องการรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านเรามีมอเตอร์ไซค์บริการอยู่นะ ค่าเช่าไม่แพงครับผมคิดเป็นรายวันนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายหน้าร้านยังไม่ได้อะไรให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ร้านอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะแต่ว่าก็มีบริการส่งนะครับ วิ่งส่งได้นะบนเกาะช้าง โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำฝักบัวเปิดก๊อกรดปกตินะเพราะว่า น้ำยาเร่งรากปีหนึ่งกับเชื้อราไตรโคโดมาของผมหมดนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมยังไม่เอาน้องเลี้ยงไว้ข้างนอกนะ เดี๋ยวผมจะเอาน้องเข้าไปไว้ในตู้อบก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีตู้อบก็ให้หาถุงใบใหญ่ๆนะ แล้วก็มาครอบตรงนี้ หรือไม่งั้นก็เป็นถุงหิ้วก็ได้นะครับ สวมขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ผูก ทำการปิดสกอตเทปใส หรือไม่ก็สกอตเทปสีเหลืองก็ได้นะ ปิดไว้หน้ากระถางให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ